สวัสดีครับอขอต้อนรับเข้าสู่ศาสตราบนโซลาร์เซลล์นะครับ พบกันที่เขตอำเภอโขงเจียมนะครับ วันนี้กับรุ่นยอดนิยม Handuro เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ด้านหลังเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาชมน้ำนะครับ ชมน้ำกันเลยนะครับ เป็น LONGi Solar นะครับ สามแผง สี่ร้อยห้าสิบห้า วัตต์ mono half cut cell นะครับ พระเอกของเราออกงานอีกแล้วนะครับ แผงแบรนด์อันดับหนึ่งของโลกนะครับ นี่น้ำขุดเมื่อวานนะครับ โซลาร์เซลล์เครื่องเหรอได้นอนนี่เนาะเครื่องบอลเหรอขุดเมื่อวาน น้ำค่อนข้างดีนะครับ ดีมาก สิบสี่จุดห้า คิวนะครับ ท่อสองนิ้วโครงสร้างเป็นกัลวาไนซ์นะครับ เทปูนเรียบร้อย สติกเกอร์อยู่หน้ารถนะกามาติดอ่าตู้ control นะครับโอ้น้ำเต็มลำเลยท่อสองนิ้วนะครับ แน่นมากเดี๋ยวพาชมน้ำนะครับ ท่อสองนิ้วแน่นๆนะครับ ท่อสองนิ้ว สิบสี่จุดห้า คิว ตัวนี้ Handuro นะครับ ส่วนแผงแผงด้านฝั่งโน้นจะเป็นไอ้ LONGi นะครับ สี่ร้อยห้าสิบห้า วัตต์ mono จำนวนอ่าสามแผงนะครับ นี่เดี๋ยวเทียบให้ดูนะครับ ท่อสองนิ้วประมาณนี้นะครับขวดน้ำสิงนะครับ ท่อสองนิ้ว หลายท่านดูไม่ออกเวลาถ่ายคลิปนะครับ ท่อเล็กท่อใหญ่แบบนี้นะครับ ก็คือให้ดูขวดน้ำสิงนะครับ เท่ากันประมาณนี้เดี๋ยวพาชมแผงแผงเป็น LONGi Solar นะครับ LONGi Solar mono half cut cell นะครับจำนวนสามแผ่นนะครับก็เป็นแผ่นขนาด สี่ร้อยห้าสิบห้า วัตต์นะครับสามแผ่น เดี๋ยวมาดู control นะครับอ่า control เราก็เป็น Handuro นะครับ รอบเครื่องอยู่ที่ สามพันเอ็ด ตอนนี้ถือว่าปกตินะครับ กระแสอยู่ที่ แปดจุดหก นะครับ วัตต์มาที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ มีเบรกเกอร์กันฟ้าให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวดู nameplate นะครับ LONGi แผ่นแท้นะครับ LONGi แผ่นแท้นะครับ ดู nameplate ได้เลยนะครับ สี่ร้อยห้าสิบห้า วัตต์ โอเค ก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับ งานติดตั้งมาตรฐานคุณภาพนะครับ จากทีมงานศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์ ติดต่อเราได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณทาง FC นะครับ ที่จองคิวล่วงหน้ามาเกือบเดือนนะครับ ของพื้นที่อำเภอโขงเจียมวันนี้ก็เรียบร้อยงานส่งมอบนะครับ โอเค ขอบคุณครับ